รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะเมนูลดความอ้วนกับคู่ซีรัชนีกัมพู
สวัสดีครับเมนูลดความอ้วนกับคู่ซีรัชนีกัมพู
แหมวันนี้นะคะอยากจะกินอะไรที่มันแบบว่าไม่มีน้ำมันอีกแล้ว
นำเสนอนะครับแกงส้มกุ้งไข่ชะอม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 
แต่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไข่ชะอมนี่มันก็ต้องทอดต้องเจียว
เราก็ไม่ใช้น้ำมัน
นะ
เพราะว่าเรามีกระทะโคเลคิงส่วนผสมไข่ชะอมก็จะต้องมีไข่ แล้วก็ชะอมเออ
ก็อย่างที่บอกนะคะว่าไข่นี่เป็นโปรตีนราคาถูกส่วนชะอมเนี่ยก็ให้วิตามินเอสูงแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วย
อืม ถูกต้องแกงส้มนะครับแน่นอนพระเอกก็ต้องเป็นกุ้งตัวแบบบึ้มๆอย่างนี้แล้วก็พริกแกงส้มมะขามเปียกน้ำมะนาวน้ำปลา
น้ำมะขามเปียก น้ำมะนาว น้ำตาล
น้ำตาลเล็กน้อยขอความกรุณาช่วยตีไข่ให้หน่อยครับตีตีตีเข้าไปเลย
อ้าวแหม ทำมาสิ
ฮะตีตีตีเอาให้แบบว่า
แหมถนัดเชียวงานตีไข่เนี่ยต้องยกให้เรา
อ้าวผมก็เตรียมครัวให้ไงนี
อื ม่ อ่าเปิดไฟเบาๆอ่อนๆก็พอนะคะโคเรียคิงเขาใช้ความร้อนได้ดีเพราะว่าเคลือบด้วยหินอ่อนเงินอ่อนทองแปดชั้นทำให้ความร้อนเนี่ยมันร้อนเร็วและที่สำคัญประหยัดแก๊สด้วยอืม
กระทะ อืม ใช้ได้ทุกเตาด้วยนะท่านผู้ชมครับ
อ่ะตีไข่เสร็จแล้วก็ใส่ชะอมลงไปนะคะ
อ่าเห็นไหมคุณรัชนี ไข่เจียวไม่ต้องใช้น้ำมันก็ได้เห็นไหม
อุ้ย เริ่มเป็นแผ่นแล้วนะคะแล้วก็ไม่ติดกระทะจริงๆด้วยนี่คือเทคโนโลยี King Nano ที่เรียกว่ามีความลื่น สามร้อยเปอร์เซ็นต์ ไข่ไม่ติดกระทะเลยนะคะไหนลองร่อนสิ
นี่ไงนี่ไง
อืมร่อนอะไรเนี่ย
อืม
<laughs> ไม่ใช่ร่อนเอวร่อนตรงกระทะ
ฮะ แหมมันต้องไปทุกส่วนถือว่าการทำครัวนี่ออกกำลังกายไปด้วยนะคุณรัชนีนะ
อ๋อ
อ่า นะ
เอาอย่างนั้นเลยนะ
ไปได้นี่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  ปั๊บนี
โอ้โห
่ อ้าวขั้นตอนต่อไปคุณรัชนีก็จะทำแกงส้ม
อ่ะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาหม้อก่อนลืมไปว่าต้องมีแกง
ไม่ต้องเคยคุณไม่ต้องไปอยู่นี่
เอา
นี่กระทะโคเลคิงใบเดียว
ฮะ
กว้างยี่สิบแปดเซนติเมตร
อ่ะ
ลึกแปดเซนติเมตรเพราะฉะนั้นทำได้ทุกเมนูต้มยำแกงทอด
อ่ะ เฮ้ย
อ่าเมื่อ
น้ำแกงเดือดแล้ว
น้ำแกงเดือดเรียบร้อยเราก็ใส่กุ้งตัว
หอมฉุย
ใหญ่ หลังจากที่เราต้มแกงเรียบร้อยแล้วมันก็อาจจะมีคราบนะฮะ
โอ้โหคราบแกงส้มเต็มเลย
เล็กๆน้อยๆ ไม่ยุ่งยากเลยกับการทำความสะอาด ทิชชู่ชุบน้ำหมาดๆ เช็ดเสร็จเรียบร้อย
โอ้ยดูสิสะอาดเหมือนยังไม่ได้ทำอาหารเลย
อ้าวนี่เป็นเทคโนโลยีของเขาที่เรียกว่าไทเทเนียม coating ป้องกันเชื้อแบคทีเรียคุณรัชนี
เออดีเนาะอย่างเงี้ยก็ปลอดภัยแน่นอนสิเนาะค่ะ
อ้าวแฟนๆรายการอยากจะได้แล้วใช่ไหมล่ะ
ง่ายมากเลยค่ะหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาเลยนะคะกระทะโคเรคิงรุ่น Diamond Series นะคะที่เกาหลีสวยๆอย่างเงี้ยเขาขายใบละ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาทนะคะ
เทียบคุณภาพระดับนี้ไม่ถือว่าแพงหรอก
แต่สำหรับคนไทยไม่ต้องจ่ายขนาดนั้นค่ะโทรเข้ามานะคะสามสิบสายแรกเขาลดให้เหลือแค่ใบละ สามพันเก้าร้อย บาทเท่านั้น
โอ้โห
เท่านั้นยังไม่พอนะคะถ้าโทรมาภายในห้านาทีนี้ซื้อหนึ่งแถมให้อีกหนึ่งใบขนาดเดียวกันเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะและยังไม่พอนะคะนี่ค่ะตะหลิวซิลิโคนทนร้อนมูลค่าเก้าร้อยบาทแถมให้ด้วยทุกใบด้วย
โอ้โห
โทรมากันได้นะคะที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง หก สาม หนึ่ง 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 และ ศูนย์ สอง สาม ศูนย์ ห้า แปด หก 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 ค่ะ
เอาล่ะวันนี้เวลาของรายการหมดแล้วนะครับหวังว่าทุกท่านจะได้อร็ดอร่อยกับเมนูสุขภาพไม่มีความอ้วนไม่มีน้ำมันทานได้อย่างสบายใจ
อืม ค่ะวันนี้หมดเวลาแล้วนะคะก่อนจากการขอชิมก่อน
โอ้โห
อืม
เป็นไงฝีมือเชฟชิมแล้วชมด้วย
โอ้โห
นี่เรียนมาไม่ใช่โมเม
เปรี้ยวจี๊ดจ๊าดมาก
อ๋อมันต้องมีอย่างนี้มันต้องชีวิตต้องมีสีสันลาไปก่อนนะฮะท่านผู้ชมครับโชคดีทุกท่านสวัสดีครับ
เออ อืม สวัสดีค่ะ